ลูกศิษย์จ๋าส่งการบ้านหลังเรียน ชีวิตก็เหมือนงานศิลปะของพระองค์ แผ่นกระดาษสุดท้าย หากเราคิดว่า นี่คือสิ่งสุดท้ายของสุดท้าย ครั้งสุดท้าย แผ่นกระดาษสุดท้ายแล้ว คนเรา มักจะตั้งใจ และทำได้ดีอยู่เสมอ เพราะ มันเป็นสิ่งสุดท้าย แต่ช่างน่าแปลกใจ ที่บุคคลส่วนใหญ่ ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีครั้งสุดท้าย แต่หากเราเปรียบชีวิตเหมือนดังกระดาษแผ่นสุดท้าย คนเรา ก็จะตั้งใจเขียนตั้งใจวาดแผ่นแผ่นนั้น เพราะนี่คือแผ่นสุดท้ายแล้ว แล้วทำไมเรา ไม่ใช้ชีวิตเหมือนว่านี่เป็นแผ่นกระดาษ ครั้งสุดท้ายในชีวิต ที่เราเขียน และลงมาเกิดที่นี่ เราเขียน และนัดกับเบื้องบน มาแต่แรกว่าเราจะวาดและระบายสีจิตวิญญาณของเรา ให้เบื้องบนยินดี กระดาษแผ่นนี้ สีอาจไม่ถูกใจใคร แต่หากมันถูกใจพระองค์ และตัวเรา ภาพนั้นมันย่อมสวยงามเสมอ ดังบทละคร หากมีแค่ตัวหนังสือ แต่ไร้ซึ่งลีลา มันจะเรียกว่าบทละครไปได้อย่างไร เราจงใช้ชีวิตเหมือนแผ่นกระดาษ สุดท้ายเถิด ที่พระองค์ ใช้ โยคะ มายา ก็เพื่อปิดกั้นเราให้เราอินไปกับมัน แต่เพราะความอินนั้น มันจึงทำให้เรา ไม่เข้าใจว่า เมื่อเราอินสุขจนมากเกินไป หรืออินทุกข์มากเกินไป เรา จึงไม่ใช้ชีวิตอย่าง มีสติ และใช้ รักด้วยสติทุกอย่างก้าว เมื่อเราตื่นแล้ว ตื่นจากโยคะมายา ทุกอย่างก้าว เราจะต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ทำด้วยความรัก เราจะไม่เสียใจ และเราจะไม่ลงมาเกิดที่นี่อีกครั้ง เพื่อมาทำการแก้ไข เพื่อให้มีกระดาษต่อๆไปในบทละครต่อๆไป แต่เมื่อเราบอกว่านี่คือแผ่นสุดท้ายที่เราจะทำแล้วนะ นั่นแหละ มันคือคำตอบ จงคิดว่านี่คือแผ่นสุดท้ายของชีวิต และบรรเลงมาให้เต็มที่ อาจารย์ขอบคุณที่ลูกศิษย์ ส่งการบ้านนะ และก็ อาจารย์ก็ ขยายให้เข้าใจเพิ่มขึ้น จงใช้ชีวิตด้วยความรัก เหมือนเรา จะไม่อยู่ในทุกๆวัน ว่าเราจะไม่อยู่แล้วในวันพรุ่งนี้ พร้อมที่จะ ตายอยู่ตลอด จงใช้รักนำทาง